สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการศึกษาโครงสร้างภายนอกและภายในของปอดหมูค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาโครงสร้างภายนอกของปอดหมู สอง บอกความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ในระบบหายใจได้ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ปอดหมู สอง ชุดผ่าตัด สาม ถุงมือยาง สี่ สายยาง ห้า ที่สูบลม
วิธีทำการทดลอง หนึ่ง ให้พิจารณาและศึกษาโครงสร้างภายในของปอด สอง ตัดหลอดลม ลองใช้นิ้วมือบีบแล้วปล่อย สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จากนั้นสังเกตการเรียงตัวของกระดูกอ่อน และรูปร่างของกระดูกอ่อนที่ประกอบกันเป็นหลอดลม สาม ผ่าเนื้อปอด ศึกษาลักษณะภายในของปอด และขั้วของปอด ใช้สายยางสอดเข้าไปในหลอดลม แล้วใช้ที่สูดลมเข้าไป สังเกตการเปลี่ยนแปลงของปอด ห้ามใช้ปากเป่า สี่ ทำเช่นเดียวกันกับข้อที่สาม แต่เปลี่ยนแปลงและตำแหน่งที่กลีบปอด ห้า สังเกตทางเดินอาหาร เรียงลำดับจากกล่องเสียงว่าจะไปสิ้นสุดที่ใด หก ศึกษาโครงสร้างของปอด พร้อมกับชี้ส่วนประกอบ
จากการทดลองพบว่า ปอดมีสีแดงเพราะตามถุงลมจะมีหลอดเลือดฝอยไปตามหล่อเลี้ยง ลักษณะรูปร่างและขนาดของปอดซ้ายและปอดขวาที่สังเกตได้แตกต่างกันคือ ปอดซ้ายมีสามพู ปอดขวามีสี่พู ปอดซ้ายเล็กกว่าปอดขวาเล็กน้อย เนื่องจากด้านซ้ายมีหัวใจอยู่ด้วย เมื่อใช้นิ้วมือบีบหลอดลมแล้วปล่อย หลอดลมมีการเปลี่ยนแปลงคือหลอดลมจะกลับคงรูปเดิมลักษณะของหลอดลม การจัดเรียงตัวของกระดูกอ่อนและลักษณะของกระดูกอ่อนและถุงลมมีความเหมาะสมต่อการทำหน้าที่คือหลอดลมมีกระดูกอ่อนเป็นวงเรียงตัวต่อๆกันและปลายกระดูกอ่อนแต่ละชิ้นจะไม่ชนกันมีกล้ามเนื้อเชื่อมระหว่างปลายจึงมีลักษณะเหมือนกระดูกซี่โครงงู มีความยืดหยุ่นทำให้หลอดลมไม่ตีบแบนสามารถขยายตัวได้เล็กน้อยจึงมีประโยชน์ทำให้อากาศเข้าและออกจากปอดได้สะดวก และการมีถุงลมมีปริมาณมาก
ช่วยให้มีพื้นผิวในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้มาก